สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้เรามาพับกระดาษกันอีกดีกว่าครับวิดีโอก่อนหน้านี้ครับที่ผมพับกระดาษไปครับได้รับกระแสตอบรับจากเพื่อนๆดีมากครับไม่ว่าจะเป็นบูมเมอแรงเอยจะเป็นจรวดเอยอะไรแบบอู้คนดูเยอะมากแล้วแบบขออีกขออีกขออีกครับ
ห้าห้าห้า Infinity
วันนี้ผมไปเจออีกหนึ่งเทคนิคการพับกระดาษสุดเจ๋งมาครับก็คือการเอาค้างคาวและเครื่องบินมา featuring กันครับชื่อที่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่า Bat Paper Plane ครับหรือว่าเครื่องบินกระดาษค้างคาวนั่นเองครับเอ้ยมันอะไรยังไงครับก็เดี๋ยวไปดูดูตัวอย่างกันก่อนแล้วกันนะครับอ่ะนี่นะครับพอปาไปปุ๊บมันก็จะแบบกระพือปีกเหมือนค้างคาวเลยเห็นไหม แต่ว่าเป็นจรวดกระดาษครับว้าวน่าสนใจครับอ่านี่เขาก็จะบอกวิธีพับไปนะครับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ว้าวใช่แล้วครับดีเห็นไหมครับแล้วก็ปาครับวู้ โอ้เฮ้ยตรงนี้ผมกรเร็วๆไปให้ดูเลยครับไม่ต้องเสียเวลาครับเพราะว่าผมศึกษามาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวในวิดีโอนี้ผมจะสอนเพื่อนๆพับเองครับเอาไปแบบช้าๆเน้นๆทุกขั้นตอนแบบว่าดูวิดีโอของผมจบปุ๊บทุกคนสามารถไปพับกันเองได้เลยนะครับดีไหมล่ะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับภารกิจวันนี้เครื่องบินกระดาษค้างคาว อ่ะมาเลยครับอันนี้ก็เป็นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานี่แหละครับเพราะว่าเราจะทำเป็นเครื่องบินค้างคาวใช่ไหมครับมันต้องพลิ้วไหวครับถ้ากระดาษที่หนักมากมันจะไม่พลิ้วนะครับอันดับแรกคือเราก็ต้องทำเป็นรูปกากบาทนี้ก่อนก็คือพับให้มันเป็นรอยกากบาทอย่างนี้แล้วก็ขีดกลางหนึ่งเส้นนะครับก็ทำเลยครับวิธีการก็พับไปเนาะพับให้มันเป็นรอยกากบาทอย่างนี้นะสองข้างแล้วก็ขีดกลางนะ หลังจากได้รอยอย่างนี้แล้วครับกลับด้านครับนี่เอาตรงกลางครับจิ้มตรงกลางนี้มันจะสามารถพับสองข้างเนี่ยเอาแกนกลางครับพับลงมาไว้อย่างนี้นะก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมครับทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบบบ้านอย่างเงี้ยนี่ก่อนใช่ไหมซึ่งในตรงนี้คือตรงที่ยากที่สุดเลยครับต้องทำให้เรียบเนียนครับมันจะเป็นตัวชี้วัดความสมดุลของเครื่องบินค้างคาวเราเลยนะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้เป็นเหมือนสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นนี้นะนะจาก จากเมื่อกี้สี่เหลี่ยมพับเข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับต่อมาครับพับเป็นตัวค้างคาวกันครับก็คือนี่พับครึ่งมาครับก็คือพับเปิดครับเปิดออกมาให้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมที่เท่าอย่างนี้เลยนะเปิดออกมาให้สุดเลยเป็นสามเหลี่ยมจากนั้นก็พับครึ่งหนึ่งขึ้นไปครับแล้วก็พับตรงนี้ขึ้นไปขนานกันนี้ครับ อีกด้านทำเหมือนกันครับ ขั้นตอนนี้เรียบร้อยครับจากนั้นก็พับหัวสามเหลี่ยมด้านบนนี้นะลงมาถึงตรงนี้นะครับ ต้องฝืนหน่อยนะตรงนี้กระดาษมันจะเริ่มแข็งแล้วอ่ะพับลงมาอย่างนี้แล้วก็พับขึ้นไปครึ่งหนึ่งครับให้หัวโผล่ไปอย่างนี้ อ่า เอ๊บเอ๊บถ้าได้มาปุ๊บแล้วก็กลับด้านครับแล้วก็พับครึ่งเลย พอครึ่งเสร็จอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็พับปีกมันครับเอามันให้เหลือหัวนิดเดียวนะครับพับลงมาครับ ตรงนะพับมาตรงๆเลยสองข้างสองข้างเอาให้เท่ากันข้างนู้นพับเท่าไหนข้างนี้ก็พับให้เท่ากันนะครับ ปึ๊บอ่าก็จะได้แล้วครับนี่นึกออกใช่ไหมครับอ่านี่เป็นหัวนะนี่เป็นตัวนี่เป็นปีกครับจากนั้นแล้วก็มาด้านนี้ฮะแล้วก็ตัดแต่งปีกมานิดนึงนะครับให้มันเป็นค้างคาวคือปีกมันจะเรียบๆไม่ได้มันไม่ใช่เครื่องบินมันไม่ใช่ร่อนอย่างนั้นครับมันจะกระพือไปครับแล้วก็เนี่ยพับตรงนี้เข้ามานะบอกไม่ถูกอ่ะมันคือแต่งให้มันคล้ายเหมือนปีกครับจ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 ับอ่ะนะก็คือยับสองอันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นิดนึงแอบพับข้างๆให้มันเป็นขอบไปนิดนึงพับแล้วก็คลี่ๆนะไม่ต้องแบบพับแน่นขนาดนั้น เรียบร้อยครับเราก็จะได้เครื่องบินกระดาษค้างคาวครับเวลาเวลาปาไปครับปีกก็จะทำงานครับก็จะบินอย่างนี้ครับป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 ับนึกออกใช่ไหมอ่า ซึ่งยังไม่รู้นะครับวันนี้ผมเพิ่งลองทำครั้งแรกเหมือนกันต้องลองออกไปปากันดูครับแต่เพื่อความชัวร์นะเดี๋ยวผมทำอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะทำไปสักสองตัวเผื่อว่าตัวหนึ่งอาจจะพับดีตัวหนึ่งพับไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับเขียนเลขกำกับปีกไว้ก่อนดีกว่าครับอันนี้คือตัวที่หนึ่ง นี่คือ number one ครับอ่าคือตัวแรกของเราครับเดี๋ยวผมทำตัวที่สองก่อนนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับนกอ่าไม่ใช่นกค้างคาวฝาแฝดของเราครับเป็นไงล่ะ ทีนี้แหละบินกันปุ๊บตับปุ๊บตับคือถ้าที่ผมลองพับดูนะครับผมว่าตัวที่สองผมพับลวกกว่าตัวแรกตัวแรกเหมือนมันยังใหม่อยู่มั้งเพิ่งทำครั้งแรกแหละก็เลยแบบปราณีตหน่อยครับละเอียดยิบเลยตัวที่สองดูค่อนข้างจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ดีจะได้เห็นความแตกต่างนะครับว่าการพับแบบละเอียดยิบกับแบบลวกๆผลมันจะออกมาเป็นยังไงต่างกันยังไงหรือเปล่านะครับมาอันดับแรกเรามาลองโยนดูคร่าวๆกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยออกไปเล่นข้างนอกกันเนาะมามาลองดูกันคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับลองดูว่าปาไปจะเป็นยังไงครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าปีกมันค่อนข้างแข็งนะมันไม่เห็นจะพลิ้วๆเลยอ่ะลองดูนะครับหนึ่งสองสาม ไม่เห็นพลิ้วเลยอ่ะต่อไปที่สองนะลองดูคร่าวๆก่อน หืมไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลยครับคือพอปาไปแล้วปีกมันไม่ได้แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยปาไปมันก็พุ่งเหมือนจรวดเลยอะใช่ไหมอ่ะเนี่ยลองปาเข้ากล้องนะ เห็นไหมพุ่งล่อนเป็นจรวดเลย What อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูชัดอีกรอบนึงนะครับ โอ้ นี่นี่เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับดูจังหวะก่อนที่เขากำลังจะปาครับดูนะครับเห็นไหมก่อนที่จะปาครับเหมือนเขาแบบกดลงไหมปีกมันหุบขึ้นข้างบนอย่างนี้อ่า เห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่ผมปาครับก็คือปาไปตรงๆปีกมันไม่นั่นแต่ในคลิปวิดีโอครับคือตอนพี่ปาครับเขาปานี่ปีกมันอยู่อย่างนี้ครับ พอออกไปปุ๊บมันก็เลยแบบปุ๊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 บอย่างนี้คิดว่าเป็นอย่างนี้ครับเวลาปาหน้าต้องแบบเวลาเราปาหน้าจะต้องสะบัดข้อมือลงอย่างนี้เพื่อให้ปีกมันขึ้นอย่างนี้อ่าลองดูทีนะ เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่มันปุ๊บแต่มันลงข้างล่างไปไปข้างนอกกันดีกว่าจะได้เห็นชัดนะครับมาอ่ามาขั้นแรกเพื่อเห็นชัดนะครับผมปาจากบนบ้านชั้นสองลงไปนะครับจะได้เห็นกันว่ามันกระพือปีกไม่กระพือปีกหรือไปท่าไหนนะครับอ่ามาลองดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราต้องสะบัดข้อมือลงให้ปีกมันต่างขึ้นอย่างนี้โอเคหนึ่งสองสาม โอ้โหล่อนแบบเคว้งคว้างเลยอ่ะไม่เห็นเป็นอย่างที่คิดเลยครับตัวที่สองนะครับสะบัดสะบัดก่อนให้ปีกมาทำงานก่อนอ่ะโอเคไปหนึ่งสองสาม ว้าวพอกันเลยครับ อืมไม่เป็นอย่างที่คิดนะลองไปเล่นข้างล่างที่ว่างๆดีกว่านะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับไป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 อ่ะพอดีเลยลมมันมาทางนี้เราลองไปตามลมดูก่อนนะอ่ามาดูกัน หนึ่งสองสาม เหมือนจะได้นะมันไม่ได้แบบพุ่งตรงแบบจรวดอะเหมือนจะเป็นนกแล้วแต่ปีกมันยังไม่ทำงานมันเลยแบบติ๊ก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 อย่างเงี้ยคือมันไม่ได้พุ่งตรงฟึบเลยมันดูแบบติ๊ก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 แต่ว่าเบื่อปีกมันยังไม่บินถ้าปีกบินเมื่อกี้สวยเลยเนี่ยหรือว่ากระดาษของเราแข็งไปเหรอ อ่ะลองอีกรอบอันนี้เบอร์สองนะครับอ่า เฮ้ยใกล้เคียงอยู่มันมองแบบแบบว่าแบบบินบินบินอยู่แต่มันยังบินไม่ smooth ไม่สวยบินบินแล้วก็ร่วงงี้คราวนี้อีกรอบเอาเป็นปลาต้านลมนะตอนเนี้ยคือลมอ่ะพัดมาทางนี้นะครับเดี๋ยวรอจังหวะลมมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราปาเข้าไปก็น่าจะไปที่กล้องนั่นแหละนะ warm ปีกก่อน warm ปีก warm ปีกโอ้โหท่าเต้นหน่อยนี่เป็นลุงพลแล้วเนี่ย
ลมลมจะหมดละลมจะหมดละ
เอามาแล้วมาแล้วนี่ลมมาแล้วเอามาดู โอ้โห สู้แรงลมไม่ไหวลมโหดเกินอันนี้
โอ้ลมแรง
โอ้โห
โอ้ โอ้
ต้องตามลมไปลมมาพอดี
เออเออเร็ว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 
เฮ้ยโอ้เฮ้ยได้อยู่ไปนี่คือเบอร์สอง
อีกอันนึงแล้วอีกอันนึง
มา โอ้ เบอร์หนึ่งดีกว่ามากอย่างที่บอกครับเบอร์หนึ่งตอนที่พับแบบปานีตมากเบอร์สองไม่ค่อยปานีตดูที่เราเบอร์หนึ่งดีกว่าเดี๋ยวรอจังหวะลมใหม่เดี๋ยวเอาเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งลมมาแล้ว มาดู ไป อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย ปึ๊บโอ้ พอได้พอได้ถือว่ามันแบบก็ขยิบขยิบขยิบเหมือนว่าเป็นค้างคาวฝึกหัดแล้วกันเนาะโอเคถือว่าผ่านนะสองอันนี้ชอบโดยรวมชอบส่วนตัวชอบมาก อ่านี่แหละครับก็เป็น DIY การพับเครื่องบินกระดาษค้างคาวครับเป็นไงล่ะ ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ากระดาษที่เขาใช้ในคลิปวิดีโอนั้นอาจจะบางกว่านี้เพื่อนรู้สึกไหมรู้สึกว่าเวลาปาไปอ่ะปีกมันพลิ้วกว่านี้อ่ะอันนี้นี่ขนาดผมจับดึงขึ้นดึงลงนะ เห็นไหม มันไม่ค่อยพลิ้วเลยครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะวิธีการพับเหมือนเขาเป๊ะเลยน่าจะอยู่ที่ประเภทของกระดาษของผมไม่เป็นกระดาษ เอ สี่ แบบสำหรับปริ้นงานนะมันทีมันอาจจะหนาเกินไปนะปีกมันเลยไม่ค่อยพลิ้วเท่าที่ควรนะครับแต่ก็นั่นแหละก็คือวิธีนี้เอาไปลองพับกันดูครับตรงเนี้ยบอกเลยนะครับว่าพับร้อยครั้งก็ไม่เหมือนกันครับผลออกมาก็ต่างกันร้อยแบบครับมันอยู่ที่จังหวะที่เราพับตอนนั้นอยู่ที่ความปราณีตของแต่ละคนครับซึ่งเพื่อนๆเอาไปลองทำกันดูได้นะครับเพื่อนๆทำแล้วปาเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับง่ายๆครับกระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวทุกคนสามารถหามาทำได้อยู่แล้วครับก็จะเป็นอีกหนึ่งจรวดแบบใหม่ที่เท่นะถ้าเกิดในห้องเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนทุกคนพับจรวดมาอ่ะทุกคนพับแบบโบราณนั้นก็ธรรมดาเจอของเราเข้าไปครับเครื่องบินกระดาษค้างคาวครับรู้เรื่องครับเพื่อนๆทั้งห้องจะต้องโห่ร้องด้วยความยินดีแสดงความดีใจต่อเราที่เราเทพเหลือเกินครับทำออกมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
โคตรเวอร์
อันนี้มันเป็นคลิปวิดีโอคล้ายๆแบบว่าประดิษฐ์ของเล่นของเด็กไงเราก็เลยเอาความเป็นเด็กใส่เข้ามาในตัวครับต้อง alert หน่อยต้องบ้าพลังหน่อยหนึ่งนะโอเค
แม่เธอติ๊งตองอยู่แล้ว
อืมนี่แหละเอาไปพับกันดูได้นะครับวิธีการก็ตามในคลิปวิดีโอเลยถ้าไม่ทันตรงไหนก็กดหยุดเอาแล้วก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับมั่นใจนะว่าผมทำค่อนข้างละเอียดและบอกทุกขั้นตอนแบบเป๊ะๆเลยบางทีถ้าดูใน TikTok อ่ะเราต้องแบบดูจำเอาเองครับไม่ได้บอกวิธีแบบนี้ครับถ้าใน YouTube อย่างของเราเนี่ยวิดีโอมันได้ยาวไงมันก็เลยสามารถบอกได้อย่างละเอียดนะครับแต่ถ้ายังไงสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะถ้าเกิดว่าผมมีเวลาเข้าไปอ่านเดี๋ยวจะมาตอบให้แล้วกันนะครับสุดท้ายทิ้งอีกสองรอบแล้วกันไปไป ไปเลยนะเบอร์หนึ่งเบอร์ความหวังของหมู่บ้านไปหนึ่งสองสาม เบอร์สอง ไปเลยโอ้โห คือจากที่นั่งอยู่ดีปาไปนี่ประมาณห้าเมตรได้ <laughs> อ่ะโอเคนั่นแหละไงเจอกันวิดีโอหน้านะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูผม DIY หรือว่าพับกระดาษอะไรอีกคอมเมนต์บอกมานะครับเพราะเห็นเพื่อนๆชอบมากเหลือเกินบูมเมอแรงตั้ง สองสาม อันจรวดที่เป็นกลมๆเห็นไหมอ่าทั้งหมดนั้นถ้ายังไม่ดูกดที่คำว่าการ์ดเลยนะครับจะเป็น playlist ใหม่ playlist ของการพับกระดาษการ DIY ทั้งหมดเลยนะครับไงก็เข้าไปดูกันก่อนก็ได้ว่าผมเคยทำอะไรแล้วบ้างแล้วก็ขอเข้ามาเผื่อบางทีอยากดูอ่าพี่พับเป็นปราสาทอ่าเดี๋ยวจะพยายามทำให้นะอะไรประมาณนี้ลองขอกันเข้ามาได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับเจอกันได้ทุกวันเลยนะจ๊ะช่องผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยโอเคมาแล้วครับสวัสดีครับวู้ต้องวิ่งไปเก็บจรวดก่อนไหนจรวดเมื่อกี้ปาไปไหนแล้ววะฮะไหน บีมองเห็นไหมปาไปตรงไหนแล้ว
นู่นนอกบ้านนู่นไปไปไป
ออกออกไปแล้วมาเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
เอาเหยียบไม้อีก
ตบบุกให้หน่อยดิอยู่นี่อย่างงี้เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่าอยู่นี่อย่างงี้นะเฮ้ยจรวดอยู่ไหนอะอยู่ไหน
โอเคโอเค อยู่นี
เฮ้ย่วิ่งไวตกใจจังเลย เออพอไปไปไป
<laughs>